ฮ่าสวัสดีครับ ไม่นึกว่าจะได้กลับมาเจอกับทุกท่านอีกครั้งในสภาพ โอเคอาจจะเปลี่ยนไปอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่วันนี้เหตุผลแน่นอนว่าที่กลับมาเพราะมีนาฬิกาเรือนใหม่แล้ว แล้วก็จะอัปเดตนิดหน่อยด้วยก็คืออ่ะเอาละ หนึ่งมีนาฬิกาที่เราอยากจะปล่อยตั้งใจจะปล่อยอยู่ ตอนนี้มี คนรอโอนเงินอยู่แต่แต่แต่ว่า เอาเอาพูดแค่นี้แต่แต่แต่ยังไม่ได้ปล่อยนะเพราะยังไม่ได้โอนณสถานสภาพที่อัดวิดีโอในตอนนี้แต่ แต่แต่หนึ่งละสิ่งที่เราต้องอัปเดตคือหลังจากที่เราได้ ฟูกุซีซั่นมาแล้วอ่ะก็คือ ก็คือนี่นะฟูกุ น้องกุเนี่ย โอเค โอเคทุกคนเห็นแล้วละ ทุกคนเห็นแล้วมันจะมีหมอนสีแดงใช่ใช่ใช่แล้วก็จะบอกว่าเรามีกล่องใส่นาฬิกาแล้วเรียบร้อย อ่ะ ให้ดู ใช่แล้วเรามีกล่องใส่นาฬิกาแล้วเรียบร้อย แต่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เหนือสิ่งอื่นใดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เรามันจะมาจะจะจะมาพูดกันเลยวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้คือ คือสิ่งนี้ครับ Hawker Hurricane Clowes ของ Avi-8 ใช่แล้วเราก็มีนาฬิกาเรือนใหม่ก็เป็นของ Avi-8 เรือนที่สองที่เราแน่นอนอันนี้ นี่ก็ สั่งจากเว็บ Avi-8 โดยตรงเลยอันเก่าอันอันที่แล้วอันที่เป็น อันนี้ก็เป็นซีรีส์ Hawker Hurricane เหมือนกันของ Avi-8 อันนั้นเป็น Hawker Hurricane Kent Kent คือตัวนี้ คือตัวนี้แดงไม่ใช่ ตัวนี้นี่คือ Kent เราก็ชอบใส่มากแน่นอนเพราะอะไร ผมเป็น Flieger มันเป็น Flieger ของเรามันอ่านง่าย เราเป็นคนสายตายาวเวลา <laughs> อ่านนาฬิกาดูนาฬิกาอย่างนี้มันดูง่ายแบบเดียวสบายใจเออ ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งคิดว่าเออกี่โมงกี่โมงกี่โมงจะชัดเมื่อไหร่แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะไม่ชัดอ่ะ เราไม่มีปัญหาเรื่องนั้นถ้าเป็น ถ้าเป็นนาฬิกาที่ทุกสิ่งทุกอย่างชัดขนาดนี้ โอ้เยี่ยม เหมาะคนแก่มากเลยโอ้ แต่เอาล่ะ เราเราเราพูดถึง บ้านใกล้เรือนเคียงไปแล้วเราคราวนี้เราจะมาพูดถึง เรามาพูดถึงของจริงบ้างล่ะ เราพูดถึงของจริงบ้าง แน่นอนกล่องก็ตามระเบียบของ Avi-8 แทบจะเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ข้างๆก็เป็นก็เป็นแดงก็ก็เป็นก็เป็นแดงนำของอ่ะ Avi-8 เอ้ยไม่ใช่ของของของเครื่องบิน Hawker Hurricane ของกองทัพอากาศสหราชอาณาจักรสมัยของสงครามโลกครั้งที่สองนะเรารู้กันเลยเราไม่รู้เรื่องนั้นกันมากแต่เราจะมาวัดอะไรให้ดูว่ากับนาฬิกาเรือนเรือนใหม่อ่ะมันเดานี่คือโดม sapphire crystal นี่คือโดม sapphire crystal รู้ยังไงรู้สึกมันจะจะรู้ยังไงรู้สึกนูนเอียงนิดๆเห็นไหมคุณเห็นรอยเงาอ่านี่คือนูนไม่ต้องคิดมันโดมแล้วเอาล่ะมาดูความความความกว้างของสายกันตามมาตรฐานไหมโอ้ตามมาตรฐาน Avi-8 เลยยี่สิบสองมิลความเอาล่ะอีกข้างยังถึงเม็ดมะยมเท่าไหร่ใหญ่อยู่นะเพราะเม็ดมะยมก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิงทรงอย่างกับ ไอ ดับเบิลยู ซี อ่ะขึ้นหัวมุดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยชอบนะเวลามันขึ้นลานไขอานเนี่ยโอ้โหมันง่ายดีสะใจมากเอาล่ะเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหเราเราห้าสิบเอ็ดจุดห้าอะไรอย่างนั้นเอาล่ะลักทุลักดูสิมาดูกันโอ้โอมเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันพลาดคนแก่พลาดไม่ใช่เออห้าสิบห้าจุดเราเราห้าสิบห้าจุดห้าอะไรประมาณนั้นอูใหญ่อยู่นะวัดวัดขนาดของกระจกไม่ขอบกันดีกว่าเอาเอาเอาแค่เบเซลกันก่อนแล้วกันสี่สิบห้าสี่สิบห้ามิลเนี่ยสี่สิบห้ามิลถึงว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิงเลยแล้วดูบนข้อมือหกนิ้วของเราซึ่งจริงๆแล้วแน่นอนว่าฐานะคนปกติเขาจะใส่กันตรงนี้พอถ้าใส่ตรงนี้เราเห็นเลยว่าตึ๊บแล้วใส่ข้างในสุดก็ไม่ได้อีกเราจะใส่ข้างในสุดก็ไม่ได้ตลกไหมเพราะอะไรแค่ไม่ได้งัดไม่ขึ้นบึ๊บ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 โอ้ยนายตลกเอาจริงเหรอเนี่ยทำไมเนี่ยฮะเนี่ยแทงไว้เขาโอ้ช่างหัวมันเอาจะให้ดูว่าใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากเลยทีเดียว ทำบนเนสอยู่นะเราปกติแต่ปกติแล้วเราจะใส่อย่างนี้ถ้าใส่อย่างนี้ก็จะโอเคเห็นชัดเออโอเคครับสวย สวยโอเค อ่ะ สี่หนึ่งสองสามสี่เอาละ อ่ะเนี่ย ดูดีเลยนะ แต่เอาจริง ถ้าคุณเห็นรายละเอียดของหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ คุณจะชอบมากคุณจะเห็นรอยเงา เหมือนเป็นรอยเมฆนอกจากตัวเลขนูนแล้วก็ แล้วก็โค้ดรหัสเครื่อง เครื่องบินแล้วคุณจะ เห็น เงาเงาเงา แบบพื้นหลังเหมือนเหมือนเป็นท้องฟ้า ใส่ลายที่หน้าปัดนะ ไม่มั่นใจว่าจะเห็นจะได้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองอนุญาต ส่อง ส่อง backlight แล้วกันไหนๆก็นะจะได้โชว์รูมมันด้วยแหละบุ๊บ อ่ะปิดไฟก่อน เห็นแล้วน่าจะเห็นแล้วว่าว่ามีรอยอะไรลางๆอยู่ ที่หน้าปัดมา มีรอยบนท้องฟ้าอยู่นั่นแหละอ่า เข็มโดนโดน backlight แล้ว ร้อนเป็นสีฟ้า ส่วนที่เรืองแสงตรงเข็มวินาทีคือตรงที่เป็นรูปเครื่องบิน ที่เหลือสะท้อนเลขสะท้อนแล้วก็วงกลม สะท้อน backlight ส่วนเลขเรืองแสงออกมาเป็น ระหว่างระหว่าง มีมีคำภาษาละตินอยู่ที่ ระหว่างเออตั้งตั้งแต่ระหว่างเลขที่เจ็ดเลขหกแล้วก็เลขหกเลขห้าคือหมายถึงวันที่สามห้า ยี่ห้าอะไรอย่างนี้ ข้างบนเขียวหนึ่งร้อยหกสิบห้าฟุตก็คือกันน้ำ ห้าสิบเมตรเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีอะไรเหมือน เหมือนเดิมเพราะ ว่าไงวะอ่ะเห็นไหมเห็นละ นั่นแหละ เออ คราวนี้ใช้เครื่อง เอ็น เอช คือเป็นเครื่องของไซโค เวลาเวลาเวลาไขลานเวลาจะเสียงเสียงจะเพราะจะเพราะกว่ามิโยตะเป็นบ้าเลย อ้าวไหนๆก็ไหนๆให้ดูฝาหลังด้วย เราจะได้ยินไหม เสียงเพราะมากเลย แล้วหมุน สึกลื่นกว่านิดหน่อย อ่ะอย่างน้อย เอาละ น้ำหนักโอเคไหมน้ำหนักโอเค น้ำหนักไหมก็หนักในระดับหนึ่ง แน่นอนสิ่งแรกที่จะติงก็คือการที่เอารูปักตรงนี้แล้วเราไม่สามารถดัน ดันให้มาให้ใส่สายนี้ได้เพราะติด buckle แล้วตรงนี้มันอ้วนขึ้นโอ้อันนี้เจ็บมากเลยครับ how why what แล้วก็โอเคแล้วแบบ seriously อะทำไมถึงทำทำไมถึงทำกันแบบนี้แต่ช่างมันเถอะ อะดู อ่า อ่าแหละ มาแล้ว เอาละ แน่นอนพอเป็น เอ็น เอช อันนี้มี hacking ด้วยอ่ะ คือดึงเข็มแล้วหยุดแต่ไม่อยากแต่ขอไว้ที่จะไม่ดึงให้ดูเพราะว่าอันนี้ตั้งเวลาไว้ <laughs> ไม่อยากให้เสียได้แหละแต่ว่า ไม่อยากให้มันพลาดเราไม่อยากทำมันหลุดเวลานิดนึงก็เลยเออปล่อยไป แต่ดูแล้วว่าเออ หนังเป็นหนัง สายหนังแท้ แข็งพอสมควร นะ โอเค ก็ ใหญ่พอสมควร เมื่อลงไปอยู่ในกล่อง ออกจะปิ้นนิดนึง <laughs> แต่ปิดฝาปิดได้ โอเค เอาละ ก็วันนี้ก็ขอจบกับรีวิว ในการเรือนล่าสุด Hawker Avi-8 Hawker Hurricane Clowes ไว้แค่นี้ ถ้าโชคดีหรือจะมีหรือหรือท้ายปี เออเอ้ยเออท้ายปีไว้พูดถึง State of the Collection กันแล้วกันว่า โอเคนะ ตอนนี้ว่าปีนี้หรืออะไรยังไงเท่าไหร่กี่ กี่เรือน โอเค แล้วก็ ก็นะตอนนี้ก็ขอ จบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กด ถ้าชอบหรือสนใจหรืออ่านกดไลค์กด subscribe ได้ไม่ ไม่ถือ หรือเข้าไปตามในเพจ ได้นะครับ ลิงก์ลิงก์ก็จะอยู่ในโปรไฟล์เลย ว่าเพจชื่อเพจก็ชื่อ maewwatch เหมือนกันตาม เหมือนกันตามช่องนี้นะครับ ส่วนณตอนนี้ก็ ขอ ขอตัวเต็มตัวนอนแล้วก็ แล้วก็อะไรต่อมีอะไรนะครับ ไว้ เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ